เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน สรรเสริญในความประเสริฐและความดีเลิศที่พระองค์ทรงกระทำกิจในชีวิตของเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายจะประกาศพระสิริของพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ ขอพระสิริของพระองค์อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายที่นี่ และเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐและสมควรรับคำสรรเสริญ
พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศเสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิต
เพราะว่าพระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา
พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศเสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ
ทั้งหมดชีวิต
ทั้งหมดชีวิตจะอยู่เพื่อสรรเสริญ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญ
เพราะพระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา
พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศเสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ
ทั้งหมดชีวิต
ทั้งหมดชีวิตจะอยู่เพื่อ
ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางเรา
เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภาย
ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวท่ามกลางเราทั้งหลายฮาเลลูยา เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายในให้
ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวท่ามกลางเราขอพระวิญญาณของพระเจ้านำเราให้ใกล้ชิดสนิทพระองค์
เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิตในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายใน
ให้ดวงใจสรรเสริญพระนามของพระองค์
ให้ดวงใจได้สรร
ให้ดวงใจสรรเสริญแด่พระองค์
ให้ดวงใจได้สรรเสริญ พระองค์
พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเจ้า โดยพระวิญญาณนิรันดร์ ให้เป็นเครื่องบูชาอันปราศจากตำหนิ ก็จะทรงชำระได้มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด เพื่อให้จิตใจของคนที่หมกมุ่นในการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย หันไปรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เหตุฉะนั้น ท่านจงเลียนแบบพระเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรัก เหมือนดังที่พระคริสต์ได้ทรงรักเราทั้งหลาย และทรงประทานพระองค์เองเพื่อเรา ให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชา อันเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ขอเช้าวันนี้ พระวิญญาณแห่งความรักของพระเจ้าที่จะเคลื่อนไหวท่ามกลางเราทั้งหลาย ขอความรักของพระเจ้าที่จะเต็มบริบูรณ์อยู่ในเราทั้งหลาย เพื่อเราจะไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้ ไม่สามารถที่จะหยุดในการที่จะประกาศถึงความรักของพระองค์ เชิญพระวิญญาณของพระเจ้า เชิญพระวิญญาณแห่งความรักยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหว ในเราทุกคน ให้เต็มล้นภายใน สันติสุข อิ่มเอมใจ
ขอทรงครอบครองความคิดและชีวิต ให้เป็นของพระองค์ทุกสิ่ง โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวท่ามกลางเรา เชิญพระวิญญาณแห่งความรักยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหว ในเราทุกคน ให้เต็มล้นภายใน สันติสุขอิ่มเอมใจ ขอทรงครอบครองความคิดและชีวิต ให้เป็นของพระองค์ทุกสิ่ง โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทรงพระเยซูโอ้พระเยซูขอพระองค์เจิมเราด้วยไฟ พระเยซู พระเย ซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ พระเย ซู พระเย ซู ทรง เจิมเรา ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวท่ามกลางเรา เชิญพระวิญญาณแห่งความรักยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหว ในเรา ทุกคน ให้เต็มล้นภายใน สันติสุขอิ่มเอมใจ ใช่แล้วพระเจ้าขอพระองค์ครอบครองทั้งชีวิตและจิตใจของเราทั้งหลายให้เป็นของพระองค์
ความคิด และชีวิต ให้เป็นของพระองค์ ทุกสิ่ง
โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ทรง ขอพี่น้องยืนขึ้นและขอพระวิญญาณของพระเจ้าเจิมเราทั้งหลายด้วยไฟของพระองค์
พระเย ซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ พระเยซู พระเยซู
เราวิงวอนต่อพระเจ้าด้วยกันขอพระวิญญาณของพระองค์เจิมเราทั้งหลายเพื่อเราจะเป็นเหมือนพระองค์ฮาเลลูยา
ด้วยไฟ
พระเย
ซู พระเย ซู ทรงเจิมเรา ด้วยไฟ พระเย ซู พระเย ซู ทรงเจิมเรา
ด้วยไฟ ทรงเจิมเราด้วยไฟ ทรง เจิมเรา ด้วยทรงเจิมเราด้วยไฟ ทรง เจิมเรา ด้วยไฟ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าบอกว่า เจ้าจงสั่งชนชาติอิสราเอลให้นำน้ำมันมะกอกเทศบริสุทธิ์ที่คั้นไว้นั้นมาสำหรับเติมประทีปเพื่อให้ประทีปนั้นส่องสว่างอยู่เสมอ พระเจ้าเติมชีวิตของเราด้วยความรักของพระองค์เพื่อเราจะออกไปและเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้เอเมนไหมคะพี่น้อง ขอพระเจ้าประทานน้ำมันให้กับเราด้วยกันในเช้าวันนี้เอเมน
โปรดประทานน้ำมัน ใส่ตะเกียงของข้าเพื่อตะเกียงจะมีแสงสว่างโปรดประทานน้ำมันใส่ตะเกียงของข้าเพื่อให้ส่องแสงสว่างทั่วโลกประทานน้ำมันโปรดประทานน้ำมันใส่ตะเกียงของข้าเพื่อตะเกียงจะมีแสงสว่างขอประทานน้ำมันใส่ตะเกียงของข้าเพื่อให้ส่องแสงสว่างทั่วโลกโฮสันนา ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาแด่องค์จอมราชา ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาร้อง
ร้องโฮสันนาแด่พระเจ้า
ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาแด่องค์จอมราชา ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาร้อง
ขอประทานน้ำมันใส่ตะเกียงค่ะ
ขอประทานน้ำมันใส่ตะเกียงของข้าเพื่อตะเกียงจะมีแสงสว่างโปรดประทานน้ำมันใส่ตะเกียงของข้าเพื่อให้ส่องแสงสว่างทั่วโล
ขอพระองค์ ใช้เราทั้งหลายเป็นคนหาปลา
ประทานหาคนดังหาปลา เพื่อข้าออกไปหาคนทั่วไป โปรดให้ข้าเป็นผู้หาคนดังหาปลา นำวิญญาณจากความพระองค์
ขอโฮสันนา
ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาแด่องค์จอมราชา ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนา
ร้องโฮสันนาแด่องค์จอมราชา
ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาแด่องค์จอมราชา ร้องโฮสันนาร้อง
สุดท้ายด้วยกันร้องโฮสันนาแด่องค์จอมราชา
ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาร้องโฮสันนาแด่องค์จอมราชา ร้องโฮสันนาร้องโฮสันนา
ดวงใจของเราเผาผลาญร้อนรนด้วยไฟของพระองค์
ดวงใจของข้าเผาผลาญร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสุดไปเป็นไฟที่
ดวงใจของข้า
ดวงใจของข้าเผาผลาญร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสุดไปเป็นไฟที่มี
ร้อง
ไม่สิ้นสุด โอฮาเลลูยา โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอฮาเลลูยา โอฮาเลลู
ร้องฮาเลลูยาแด่พระเจ้า
ผู้เป็นเจ้า โอฮาเลลูยา โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอฮาเลลูยา
โอ้ฮาเลลูยาดวงใจของข้าเผาผลาญร้อนรน ดวงใจของข้าเผาผลาญร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานไม่มีวันสูญไปเป็นไฟที่มีฤทธิ์ไม่สิ้นสุดโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญแด่พระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้สุดท้ายด้วยกันสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยกัน โอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้า สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญ สรรเสริญพระผู้เป็น สรรเสริญ สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
สดุดีบทที่สิบสามในข้อที่หก ได้กล่าวกับเราทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงกระทำกับข้าพเจ้าอย่างดี ที่เราสรรเสริญพระเจ้าเพราะเรามองย้อนกลับไป ไม่ว่าเมื่อไรก็ตามเราเห็นพระพรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ หลายครั้งทีเดียวที่เรามักจะมองไปยังสิ่งที่เราไม่มี เรามองไปยังสิ่งที่เราขาด แต่เราลืมมองไปว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้นมีมากมายเรารับพระพรจากพระเจ้ามากจริงๆพี่น้องที่รักครับขอให้สายตาของเราจับจ้องไปยังพรที่พระเจ้าให้ สิ่งที่พระเจ้าเคยอวยพรเรามา อย่าไปมองในสิ่งที่เราขาดเพราะสิ่งที่เราขาดอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับเราที่พระเจ้าไม่ต้องการให้มี ดังนั้นเองเวลานี้ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราและบอกพระเจ้าด้วยกัน โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นสุดท้ายด้วยกันครับโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าข้าหลายอธิษฐานขอการอวยพรของพระองค์เจ้าลงเหนือที่ประชุมในเวลานี้ ขอพระวิญญาณของพระเจ้านำพาที่พี่น้องจะมีความเข้าใจและเพื่อจะนำพระวจนะของพระเจ้าฝังรากลึกในชีวิตและจะเป็นพรให้กับคนที่อยู่รอบข้างต่อไป และขออธิษฐานขอการอวยพรเป็นมาจากพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า อาเมน